เห็นตัวจังสี่
แดงๆ
อันนี้นี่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 
ถ้วย
นี่อันนี้ถ้วยกลมๆนี่ เดี๋ยวก็มีอันขึ้นมานี่ มันคล้ายๆเลขหนึ่งน่ะเนาะปู่เนาะ
เออ แมนอันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมเป็นถาดสี่เหลี่ยม
อันนี้รถตู้นี่
อันนี้รถบัส
อันนี้รถบัสนี่
เออ
เป็นสี่เหลี่ยมจังซี่
เออเป็นถาด
เป็นถาดสี่เหลี่ยม
ในนั้นในหันมันมีน้ำ
นั่นก็มีน้ำกันก็มีอันนี้ขึ้นมาอีกบัดทีนี้
เออ เออ
ขึ้นมาเป็นจังซี่นี่
มีขีดเออนั่น
มีขีดเป็นจังซี่
นี่คือบนรถ
บนรถ
บัดนี้ลงรถมานั่นเลี้ยวกลับไปเห็นเบอร์เลขรถจังซี่
ลงรถ ข้างรถ
เออ
ก็เห็นอันกลมๆคือกัน
แม่นมันงบหลายปานใดล่ะ
กราบนมัสการครับปู่
บุญรัก
นิมนต์ปู่ความนี้นี่
ฮะ
มานิมนต์ปู่นำ
ขอเจริญพร FC เด้ออยู่ไกลอยู่ไกล มื้อนี้ อ้ายพองพองมานิมนต์
มานิมนต์ไปสันเพลนะก็ที่ เลี้ยงส่งหนุ่มบาทได้ปู่ที่นี่
เออพอไปผูกแขนให้หนุ่มบาสไปทหาร
หนุ่มบาทก็ที่
หนุ่มบาสก็สิไปรับ
สวนมาบ่มาเด้ ป้าสวนได้มาไปนิมนต์สวนเองซั่นดอก
เออ
ไปนิมนต์ปู่มา
บาสก็สิไปรับใช้ชาติ วันนี้
หนุ่มบาทชาแนลก็จะไปรับใช้ชาติแล้วพี่น้องเอ้ย 2 ปีพุ่นละ
เออ นั่นละเป็นคนไทย นะเป็นชายไทยก็ต้องรับใช้แผ่นดินธรรมดา คืออาตมาเนี่ยตะกี้ไปหลบอยู่โนนหมากมุน
ปู่ถึกทหารกันบ่
โอ้ โว้ยยึดโนนหมากมุนว่าสิยึดได้
เอาตัว ธรรมดาใช่ไหมปู่ก็ถึกทหารกันติ
โอ้ย รบกับเขมรสามไฟ
นนหมักมุ่นเสด็จก็ปู่
พูดแล้วตาพญาพูดละ
โอ้นนหมักมุ่นทุก
เขายิงหัวมาหลบตกใส่เหล้าเขาเหล้าเขาเฮียซะ โอเค
เรียบร้อยแล้ว ประกอบเป็นมาปูทีนี่
แมน
บันได12 เมตร เดี๋ยวเขียนให้เพิ่นเบิ่งอีกก่อน ปู่จำได้บ่ หวยซองปู่ เพิ่น FC มันถามได้ปู่ทำไมปู่ให้เยอะจังทำไมปู่ให้2 ชุดพุ่นนะ
ก็ปู่ให้งวดนี้งวดสุดท้ายแล้ว
งวดสุดท้าย
ก็เลยให้เยอะหน่อยก็บอกเขาตัว
ซองรวยรวยรวยซองแรกตัวนี้บ่ปู่
เออ
9บ่
โอ้โหซื้อไม่ได้
9 6
ให้ไปแล้วบ่เคยจื้อจักเทื่อ
เอ้า968นี่ซองแรกอะ ซองแรก968กับ69นี่นะ ถ้าถือบ่ถือได้พี่น้อง นี่ซองแรกอะ ซองแรก968หรือ689นี่ละ สองตัวก็มี69 69 96นี่ อันนี้คือซองแรก ใบแรกในซองของรวยรวยรวย <laughs> 968 69มันนี่ใบที่สอง ใบที่สองจำได้เด้ ใบที่สองมี0 มี6มี8นี่ แล้วก็ มีตัวนี้แปลกๆหมู่นี่ นี่นะตัวมันแปลกๆเลยนะ
ตัวนั่นแหละมันที่ออก
<laughs> ตัวไหนจะออกดิปู มี15 68ที่จำได้นะ ถือบ่ถือพี่น้องไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อ นี่ มี2ใบ มี2ชุด ชุดแรก968หรือ6หรือ689นี่แหละ แล้วก็69
หยิบค้อนเห็นไหม
ชุด2 0 68 15แล้วก็68
ช่วยกันจำเอาหลวงปู่เพิ่นบ่จำดอกมัน
หลวงปู่ จำอะไรแล้ว
เอาเฮ็ดเวียกหลาย
เราเฮ็ดเวียกหลาย
ให้แล้วให้เลย
เฮ็ดเวียกหมองออกหลอกพี่น้องเอ้ย
ซึ้งในพระธรรมนี่ล่ะ
<laughs>
ใหญ่กว่าตัวนี้ ใหญ่กว่า
เลยนะปู
เพราะว่าในนิมิตนั่น มันว่าได้เหมารถเหมาเรือลาดญาติโยมไปน้ำมวนเว้ย
ฝันดี
มีแค่ขันละ
นี่บันไดปูนี่มีแต่ขันปูเฮ็ดนี่บันไดไม้ปูเนี่ย
นี่
มีแต่ขัน บันไดมีแต่ขันปู ปูมีบันไดมีแต่ขันปู 1 2 3 4
แมน
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ปู
17
17ขั้น
โอ้ มองนี่นับรถเกีย
นับแล้ว17ขั้น
ได้17คัน
<laughs> ได้17ขั้น นั่นอย่าละกันว่า
ตรง
บันได17ขั้น
ตรงกับเลขเขาวัดไว้เห็นบ่
ว่าจะได้เรียก17พุ่นเลย
117
พี่น้อง FC
บาทน้ำมนต์
ท่านใดที่อยู่ใกล้ก็สามารถมาร่วมงานกันได้เนาะ มาเอาโชคมือโค้งสุดท้ายพร้อมนี่นะปู
แม่น
วันที่31
ก็ถึงบอกให้เตรียมธูปไว้นำ แต่โชคดีบ้านเลขที่อย่าปล่อยอย่าละอย่าหนี
อย่าทิ้งอย่าปานะพี่น้องเด้อวันที่31เลี้ยงส่งน้องบาสไปรับใช้ชาติไปทหาร ตกไกลเด้อปูราชบุรีพุ่นน่ะ
ใช่ก่อ
ราชบุรี
บ่ไกลภาคกลางต้นแม่
ภาคกลางราชบุรีเนาะ500 โลพุ่นเลยจากบุรีรัมย์ไป
บ่ตกชายแดนซ้ำ
เพิ่นคิดว่าเพิ่นมาจะได้อยู่บ้านท่านแล้วบุรีรัมย์ท่านแล้ว
คันอยู่แถวบุรีรัมย์ลำบากไปพุ่นละ
ไปรุ่นบ้านเลขที่น้ำกัน ไปเอาโชคโค้งสุดท้าย
อาบน้ำมนต์ให้
ครับ
ในบาตรเจิมบ้านเจิมเฮือน
ครับ ครับ อาบน้ำมนต์แล้วก็เจิมบ้านใหม่ด้วย
เออ
บ้านก็เพิ่งทำเสร็จครับ FC ที่ติดตามอ้ายพองพองหนุ่มบาสนะครับก็สามารถ
ให้กำลังใจ
ครับเดินทางให้กำลังใจเด้อพี่น้อง
เอออย่าปล่อยอย่าละอย่าถิ่ม
ครับ มาแล้วครับพี่น้องบ้านจาน บ้านจานตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ถามหาฮูเบิร์ตครับพี่น้องว่าบ้านอ้ายพองพองอยู่ไสวะซั่น
คันอ้ายยุบๆบ่แม่น
อ่านยุบบ่แม่น
นั่นล็อกก็ได้โอ้ยที่นี่
เรียบร้อย
ไปนั่ง
ปูฝันจังได
นั่งอยู่เทิงรถเพิ่นเอาถ้วยน้ำมาถวาย มันถ้วยน้ำมาถวายในถ้วยมันเป็นจังซี่นี่ถ้วยน้ำเพิ่นเอามาถวายบัดนี้ในนี่มันเป็นจังซี่นั่น
เขียนตัวยังไงเนี่ยปู่
ก็นี่ใหญ่แล้วเนี่ย
มันใหญ่มันถ้วยน้อยโพด
เฮ้ยซ้ำนี่
ถ้วยน้อยเอาถ้วยใหญ่ๆกว่านี้เนี่ย
โอ้ย
เออ
ถ้วยใหญ่ติเออถ้วยซ้ำนั่นน่ะถ้วยซ้ำนั่น
ครับถ้วยใหญ่ๆถ้วยใหญ่ๆจะสิเดี๋ยวปู่เดี๋ยว
นี่ถ้วยซ้ำนี่
เออนั่น
ในนี่มีน้ำเขาเอามาถวายนั่น
ครับ เข้าใจแล้วพี่น้องเด้อ
เออบัดนี้
ในนั้นมีน้ำ
ในถ้วยนั่นมันเป็นจังซี่
ขีดเราขีดมาตรงๆท่านติปู่
แค่นี้แหละ
ขีดขึ้นไปจังซี่
เออ
มาจังซี่
เออ
อันนี้ถ้วย
แมน
อันนี้มีน้ำ
แมน
เนาะพี่น้อง
อันนี้รถตู้
รถตู้
นั่นคืนแรกกัน
นี่คือปูของ
คืนที่พวก
หลังจากเปิดซองแล้วปูมาฝันบ่
หลังจากคืนเปิดซองแล้วนี่ฝันจังซี่บัดนี้มื้อคืนน่ะมื้อคืนนี่ก็มาฝันนี่บัดนี้มื้อคืนนี่ไม่ยังก่อมื้อคืนนี่เพิ่นมาฝันว่าได้นั่งรถบัสบัดนี้
อันนี้รถตู้
อันนี้รถตู้อันนี้รถบัสบัดนี้รถบัสก็มันเป็นสี่เหลี่ยมจังซี่นี่มันเป็นสี่เหลี่ยมจังซี่แหละมันเป็นสี่เหลี่ยมจังซี่บัดนี้ในนี่มันผันเป็นจังซี่
อันนี้รถบัส อันนี้สี่เหลี่ยมอันนี้ก็เป็นจังซี่
เออลงไป
จัก มันเป็นหยังซี่ล่ะติ
เออมันเป็นจังซั่นหั่นล่ะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือถ้วย
เออ
ถ้วยก็เป็นกลมๆ
บัดนี้เลขรถบัสนั่นสมัยแต่เฮาเป็นเด็กน้อยมันสิมีเลขอยู่ข้างมันข้างประตูนั่น
ครับ
เคยเห็นบ่เออมันสิกลมจังซี่เออมันสิเป็นกลมๆจังซี่อยู่ข้างประตูนั่นรถคันนั้นน่ะ
เคยเห็นอยู่ปู่
รถคันนั้นมันเป็นจังซี่ เนี่ย รถเบอร์ 9รถเบอร์หมายเบอร์ 9
หมายเลขเบอร์เนาะ
เออหมายเลขเบอร์มันคันที่ 9
พี่น้องเข้าใจว่าน้อยเนาะ
เออ
<laughs> เพิ่นเข้าใจว่าเราปู่
ก็แล้วแต่แล้วมื้อแรกเขาฝันเขาได้จังซี่
นี่ มื้อแรกนี่พี่น้องนี่ปู่ฝัน
เออ
มาเห็นถ้วย
แม่น
แล้วก็มีน้ำในนี้
มีน้ำในหัน
แล้วก็มีเห็นอหย่างบ่ขึ้นมาในนี่
เออหั่นล่ะ
นี่ขึ้นมานี่ตัวนึงนี่
เป็นโต
มีเลข มีตัวนี้นี่พี่น้องนี่นี่นี่ เอาพี่น้องเบิ่งเอา ผมขอที่ว่า179แล้ว
ฮะ ถึงว่า
เดี๋ยวแอดจะมาเฉลยให้พี่น้องเบิ่ง มาเฉลยมาแปลความฝันของปู่
พอถึงมามื้อนี้เอ้าฝันคือ
นะครับฝันคืนแรก
กัน
นะครับ
แต่ว่าได้ไปรถคือกัน
เห็นถ้วยกลมๆ แอดมินก็ตีเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องเด้อ01อันแรกนี่01พี่น้องเห็นคือแอดมินบ่นี่01นี่ อันที่สองเป็นสี่เหลี่ยม นี่ก็มีเขียนมานี่ขีดมานี่คล้ายๆเลข7แอดก็สิตีเป็น4774ลงรถมาแล้วมาพออันป้ายวงกลมใหญ่ๆนี่ แอดก็สิตีเป็นอันนี้คือจะเป็นเลข 9แล้วครับพี่น้องนี่ อาจจะเป็น09เด้อนี่ สรุปแล้วก็คือ01 47หรือว่า74อันนี้ก็9009ครับท่านโฮมเข้ากันไปแล้วก็คือ179พี่น้อง ตีเอาเนี่ยละหมุนเอานี่ละนี่
กินหลายฝันหลายโยมเอ้ย
ครับกินหลายฟันหลายแล้วพูดแล้วว่า <laughs> เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายมาที่31อีกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปู่ที่เราจะไปเจิมบ้านไม่ให้แอดมินอยู่ หาได้บ้านเลขที่ใหม่งามๆพี่น้อง เพื่อได้บ้านเลขที่ใหม่งามๆ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม